ครับเราเข้าสู่ช่วงภัยของเกษตรกร แน่นอนครับ ภัยของเกษตรกรนั้นมีมากมายเหลือเกินนะครับ ทั้งภัยธรรมชาติ แมลงศัตรูพืช จากมนุษย์ทำเอง แต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดนะครับ ที่เกษตรกรไม่รู้ตัวเองเลยว่ากำลังคลุกอยู่กับมหันตภัยอันร้ายแรงมายาวนานนะครับ นั่นก็คือ การใช้ปุ๋ยผิดวิธี การใช้ปุ๋ยวิธีนั้นหมายถึงว่าใช้ปุ๋ยเกินนะครับซึ่งประมาณการว่าแต่ละปีแต่ละปีเฉพาะนาข้าวนะครับ รัฐต้องสูญเสียตรงนี้นับเป็นหมื่นๆล้านบาทนะครับ ด้วยเหตุนี้ท่านศาสตราจารย์ดรสุนีทัตตานันท์จากภาควิชาปฐพีวิทยาคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ได้ค้นคิดวิธี สูตรปุ๋ยขึ้นมาเขาเรียกว่าปุ๋ยสั่งตัด ปุ๋ยสั่งตัดเป็นอย่างไรวันนี้เราก็ได้เชิญท่านอาจารย์ทัศนีมาอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแน่นอนครับ ในต่อเมื่อ คนคิดสูตรขึ้นมาใหม่ๆขึ้นมาลำพังของเกษตรกรนั้นคงยากต่อการที่จะปฏิบัติโดยลำพัง ต้องมีผู้ที่สนับสนุนหรือภาคเอกชน ที่มาช่วยเหลือ โดยเฉพาะผู้ที่ผลิตปุ๋ย วันนี้เราได้เชิญท่านนายก สมาคม การค้าผู้ผลิตปุ๋ยไทย ท่านทวีศักดิ์สุทินสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
นี่ครับ
อาจารย์ครับ อยากทราบว่าที่อาจารย์คิดค้นปุ๋ยสั่งตัดขึ้นมาเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงครับอาจารย์
ที่มาที่ไปก็คือเกษตรกร ทุกวันนี้
ครับ
ใช้ปุ๋ยผิดชนิดผิดปริมาณ
อืม
ครับ
คือ ดินปวดหัวให้ยาแก้ปวดท้อง แล้วก็ปริมาณที่ใส่ก็ใส่กันตามตามชอบ
อืม ครับ
สามสิบกิโลบ้างสี่สิบกิโลบ้างห้าสิบกิโลบ้างต่อไร่
ครับ
ครับ
เพราะนั้นเป็นการใช้ปุ๋ยที่ไม่ถูกต้อง
อืม
ทางคณะนักวิจัยก็เลยพัฒนาปุ๋ยสั่งตัดขึ้นมาซึ่งเป็นปุ๋ยที่แม่นยำ
ครับ
ครับ
แล้วเราก็ใช้หลักวิชาการจากต่างประเทศที่พัฒนาแล้ว
อืม
ครับ
ก็คือหลักของการเกษตรแม่นยำ
ถ้าเกิดผมเป็นเกษตรกรเนี่ยอาจารย์อาจารย์พูดถึงปุ๋ยสั่งตัดอาจจะงงนิดนึง อาจารย์พอจะขยายภาพให้เห็นเป็นรูปธรรมนะสมมติว่าผมมีที่ปลูกข้าวอยู่หนึ่งไร่เนี่ย
ฮะฮะ
ถ้าใช้ปุ๋ยสั่งตัดเนี่ย
ฮะ
ผมจะต้องลดต้นทุนได้ประมาณเท่าไหร่
อันนี้ขอยกตัวอย่างตัวเลขที่กรมส่งเสริมการเกษตรนำไปขยายผลเมื่อปี
ครับ
ห้าสิบ
ครับ
ได้ เอาไปขยายผลในชาวนาภาคกลางแปดจังหวัด
ครับ
ค่าเฉลี่ยที่ออกมาก็คือว่าเกษตรกรลดต้นทุนการผลิตได้ประมาณห้าร้อยบาทต่อไร่
ต่อ
ต่อไร่
ต่อฤดู
ไร่นะฮะ
ต่อไร่
ปลูกนะคะซึ่งอันนี้ลดได้ไม่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะค่าปุ๋ยเป็นค่ายายาฆ่าแมลงเป็นค่าเมล็ดพันธุ์รวมกันห้าร้อยบาท
อ๋อ อืม
นั่นหมายถึงว่าถ้าใส่ปุ๋ยตัวนี้มา
ต่อไร่ ถ้าใช้ปุ๋ยสั่งตัด
แมลง แมลงก็ลดโดยอัตโนมัติ
แมลงไม่มา เพราะอะไรไหมคะเพราะว่าเราให้ปุ๋ยพอดีเหมือนเราคนเราเนี่ยกินข้าวถูกถูกหมวดหมู่ร่างกายเราแข็งแรง
ครับ ครับ
ไม่อ้วนแบบนี้ไม่อ้วนแบบผมเนี่ยนะ
เราไม่ไม่อ้วน เราเราเราไม่ต้องไปซื้อวิตามินหรือเราไม่ต้องไปกินฮอร์โมนจากข้างนอกถูกไหมคะ
อ๋อ อ๋อครับ
ครับครับ
ร่างกายเราแข็งแรง
ครับ
อืม
ต้นไม้ก็เหมือนกันต้นข้าวก็เหมือนกันถ้าเราให้ปุ๋ยอย่างเพียงพอต้นไม้จะแข็งแรง
ครับ
แต่ถ้าเราให้ปุ๋ยผิดอย่างอย่างที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้นะคะคือเกษตรกรเนี่ยชอบเขียว
อืม อืม
แล้วก็ใส่ตัวตัวไนโตรเจนคือยูเรียเยอะๆแล้ว
อืมอืมอืม
อืม
ก็ใส่ใช้เมล็ดพันธุ์เยอะๆเพราะคิดว่าถ้าใส่เยอะๆเราจะได้ผลผลิตเยอะ
ครับ
ครับ
อืม
ปรากฏว่ายูเรียที่ใส่ไปเยอะๆเนี่ยทำให้ต้นข้าวเขียวเขาก็แข่งกันเขียวอู้ของใครเขียวกว่า
ครับ อืม
อืม
เขียวกว่าใช่ไหมฮะ
อ่
อืม
ก็จะทำให้ต้นข้าวเนี่ยเต่งตึงอวบล้ม
าครับ
อืม
ง่าย
อืม
เฝือใบ
เกษตร
ครับ
เกษตรกรนี่ก็ชอบนะเบื้องต้นเห็นชอบแล้วนั้น
อ่า
อืม
เสร็จแล้วแมลงชอบสิแมลงชอบแมลงก็
ครับ
อ๋อใช่
มากัดกิน
อ๋ออืม
นี่อาจารย์นี่ก็บอกว่าปุ๋ยสั่งตัดที่ที่ผ่านมาเนี่ยที่มันจะเยอะที่สุดจะเป็นไนโตรเจนใช่ไหมเห็นว่าเสียหายแต่ละปีแต่ละปีนี่เยอะไหมใช่ไหมครับ
เพราะว่าเราไปพบว่าเกษตรกรที่ปลูกข้าวเนี่ยใช้ปุ๋ยไนโตรเจนเกินความจำเป็นถึงสามเท่า
สามเท่า
อืม
ปุ๋ยสั่งตัดเนี่ยลดลงมาเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
อย่างสมมุติว่าเขาเคยใช้กระสอบครึ่งเนี่ยพอเอาปุ๋ยสั่งตัดไปใช้เหลือครึ่งกระสอบ
ครับ
ซึ่งเกษตรกรงงมากเลยว่าเป็นไป
อืม
อ๋อ
ได้ไงลดปุ๋ยแล้วผลผลิตเพิ่ม
อืม
เพราะว่าเราลดตัวที่ไม่จำเป็นแต่เราเพิ่มตัวที่ขาด
ครับ
นึกออกไหม
อืมครับ
ที่
อ่า
ครับครับ
ผ่านมาเนี่ยเขาจะใช้ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ผสมยูเรียไม่มีโพแทสเซียมเพราะเชื่อ
อืม ครับ
อืม
ว่าดินนาที่เป็นดินเหนียวไม่จำเป็นต้องมีโพแทสเซียมแต่เราเนี่ยเกษตรกรเนี่ย
อืม
ทำลายดินอะ
ครับอ่า
ปลูกแล้วปลูกอีกโพแทสเซียมไม่มี
อ่า
พอไปวิเคราะห์ขาดโพแทสเซียมใส่โพแทสเซียมปัง
อืม
อ๋อ
ผลผลิตเพิ่ม
เมื่อไปซื้อปุ๋ยเนี่ยจะเห็นสามตัว เอ็น พี เค ห้าสิบอ่าสิบห้า สิบหก ศูนย์ก็ว่าไปนะ
ค่ะค่ะค่ะ
อาจารย์พออธิบายได้ไหมฮะว่า เอ็น พี แต่ละตัวเนี่ยมันมีความหมายยังไงแล้วมันเหมาะกับใช้พืชชนิดไหน
พืชต้องการอาหารทั้งหมดสิบเจ็ดตัวเราเรียกเราเรียกเราเรียกเป็นตัวตัวนะ
โอ้สิบเจ็ดไม่ใช่สามเหรออาจารย์
อ่า
เป็นเป็นธาตุอาหาร
เหรออ๋อผมเข้าใจว่าสาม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 อ๋อครับ
ไม่ใช่ค่ะทั้งหมดสิบเจ็ดตัว
ครับ
สามตัวได้ฟรีคือมาจากน้ำและอากาศ
อ่า
สิบสี่
อืม
อืม
ตัวมาจากดินในในที่มาจากดินสิบสี่ตัวจะมีสามตัวที่พืชใช้มากแล้วก็ดินมักจะขาดก็คือ
อืม อืม
เอ็น พี เค มันจะมีแคลเซียมแมกนีเซียม
อ๋อ ครับ
เหล็กแมงกานีสโอ้เยอะแยะอีกเลยอีกสิบเอ็ดตัว
ครับ
อ๋อผมเข้าใจว่าหลักๆมันก็ต้อง
อยู่ในดิน
เอ็น พี เค นี่แหละ
อ่าเพราะมันใช้เยอะมันเป็นมันเป็นธาตุที่พืชดูดไปเยอะเมื่อเทียบกับตัวอื่น
ครับ อืม ครับ
เพราะนั้นเราก็จะต้องเอ่อเราก็จะเติมไอ้สามตัวนี้ลงไป
อืม
อืม
คือเราต้องรู้ว่าดินน่ะมันขาดอะไร
อืม ครับ
แล้วก็ใส่ไอ้ไอ้ที่ขาดไอ้ที่มีอยู่แล้วไม่ต้องใส่
อืม อืม
ปัจจุบันนี้เกษตรกรไม่เคยตรวจดินเลยก็ใส่ไปเรื่อยเปื่อยเลยใ
ครับ
อืมครับ
ส่สิบห้าสิบห้าสิบห้าเอาเอาเอากันเหนียวไว้ก่อน
ว่าว่าอ่าเอาเอากันเดียวก่อน
อืม
เออใส่มันสามตัวจริงผิด
ใช่ใช่
อ
มีพร้อมื
ม
ใช้อย่างนั้นไม่ได้
อืมอืมอืม
อืม ที่อาจารย์เมื่อกี้เนี่ยอาจารย์อธิบายนิดหนึ่งว่า N เนี่ยไนโตรเจนมันจะประโยชน์ส่วนไหนของของพืชนะครับ
อ๋อมันจะไปช่วยเร่งพวก
ใบ
ใบลำต้น
ครับ
อาจารย์ก็จะถามเกษตรกรว่าปลูกข้าวจะเอาเมล็ดหรือเอาใบหรือเอา
อ๋อ
อืมอืม
ฟางถ้าคุณอยากได้ฟางคุณใส่เอ็นเยอะ
อ่า
อืม
อ๋อ
และพีนะฮะอาจารย์
ๆ P นี่จะจะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบเติบโตของรากแล้วก็เร่งดอกผล อันนี้ก็
อืม
อืม
สำคัญแล้วเราก็ต้องใส่ตั้งแต่ต้น
แล้วก็
เพราะว่า P นี่มันไม่หายไปไหนแต่ N เนี่ยมันจะหายง่าย
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น N จะแบ่งใส่แต่ P K เนี่ยใส่ครั้งแรกเลย
อืม ครับ
อ่า
อ่าและเคนั่นก็คือ
อืม
K นี่ก็จะช่วยในเรื่องคุณภาพ
คุณภาพของผลผลิต
เพราะฉะนั้นหาผลโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวเนี่ยถ้าขาด K เมล็ดลีบ
เกษตรกรก็ยังทำอยู่
ใช่ค่ะ
นั่นแปลว่าเกษตรกรก็ยังเข้าใจในในตัวนี้บางส่วน
ก็ยังเรายังอบรมอยู่
นะ
แต่แต่ทีนี้
งาน
อืม
ความพร้อมของอ่าผู้ผลิตปุ๋ยหรือผู้ประกอบการผลิตปุ๋ยเนี่ย
ครับ ครับ
ในฐานะนายกสมาคมตรงนี้เนี่ย มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน
ความพร้อมเนี่ย
ครับ
ในของเอกชนเนี่ยนะฮะ ระบบมันในการซื้อขายมันเป็นระบบเดิมที่หนึ่งปุ๋ยสำเร็จรูป
อืม
ฮะ
อืมอืมอืมครับ
เกษตรกรสบาย
อ่า
ซื้อไปหนึ่งกระสอบวางไว้สิบกระสอบ
เอาไว้
อืม
วางไว้ถึงเวลาก็หว่านอย่างเดียว
อืม ครับ
ครับ
แต่ไม่ย้อนกลับไปต้นทุนมันอยู่ตรงไหนผล
อืม
อืม
ประโยชน์มันอยู่ตรงไหน คุ้มค่าไหม
อืม อืม
ไอ้ไอ้ สินค้าเกษตรออกมาได้ได้สิทธิภาพไหม
ครับ
นั่นเราไม่ได้คำนึงเพราะ
อืม
รัฐต้องผลักดันเรื่องนี้ออกมาให้ชัดเจนก่อน
อืม
ว่าใส่ไปแล้วมันต้องเหมือนท่านอาจารย์ว่า ร่างกายคนเราเนี่ยต้องมีอาหารครบหมู่ไม่ใช่
ครับ อืม
อืม
คนก่อนท้องกับคลอดแล้วอาหารคนละอย่างนะ
ครับ
ใช่ไหมก่อนท้องต้องบำรุงเด็กไง
อืม อืม
ข้าวก็เหมือนกันก่อนท้องต้องมีตัวไหนบ้าง
อืม
ใช่ไหมที่เราต้องเสริมก็สูงขึ้นไปแ
อืมครับครับ
อืม
ต่หลังจากนั้นไม่มีประโยชน์เราก็ไม่จำเป็นแล้ว
อืมอืม
เราก็ลดต้นทุนได้
การที่เราแนะนำให้เกษตรกรใช้แม่ปุ๋ยในกระบวนการปุ๋ยสั่งตัดเพราะอะไร
ครับ
เพราะว่าในตอนที่ปุ๋ยมีราคาแพงมันมีปุ๋ยด้อยมาตรฐานเกิดขึ้น
อืม อ๋อ
นึกออกไหมฮะแล้วก็มีปุ๋ยปลอม
ปุ๋ยปลอม อืม
อืม
ปุ๋ยปลอมก็คือไม่มีธาตุอาหารเลย
ครับ
ครับ
ปุ๋ยด้อยมาตรฐานก็คือถ้ามีสิบห้าสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้ามีสิบเอ็ด หนึ่ง หนึ่ง
อ่า
ถือว่าด้อยมาตรฐานถูกไหมฮะ
ครับครับ
ครับ
แล้วเกษตรกรไม่มีทางรู้เลยว่ามันด้อยหรือเปล่า
ครับ ครับ
อืม
นักวิชาการเองดูก็ไม่ออกมันต้องไปวิเคราะห์โดย
ครับ
ครับ
กระบวนทางเคมี
อืมอืมอืม
อืม
แล้วก็ในตอนที่ปุ๋ยแพงการที่เขาทำด้อยเพราะอะไรเขาต้องเติมฟิลเลอร์ใช่ไหมเติมเติม
ครับ
อะไรที่ไม่ใช่ธาตุอาหารซึ่งส่วนมากเป็นดินเป็นทรายให้ครบร้อยเพราะมันเป็นหน่วยมันเป็นเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม อืม
อย่างเมื่อกี้ที่คุยกับท่านนายกสมาคมว่าเนี่ยพอชั่งแม่ปุ๋ยสามตัวแล้วถ้ามันไม่ครบร้อยต้องเอาฟิลเลอร์เติม
ครับ
ครับ
อาจารย์ไม่อยากให้เกษตรกรเนี่ยแบกดินไปใส่ในไร่นาของตัวเอง
อืม ไม่เคย
นะคะถ้าสมมติว่ามาใช้แม่ปุ๋ยเนี่ยสามารถที่ใช้ปุ๋ยหนึ่งได้เนื้อเต็มคุณภาพเต็มอันที่สองไม่ต้องแบกดินไปใส่ในไร่นา
อืม อืม อืม
อืม
และประเด็นที่สามคือว่าปุ๋ยนาข้าวเนี่ยมันจะต้องไม่มีไนเตรต
ครับ
อืม
แต่นี้ทางผู้ผลิตปุ๋ยเขาไม่รู้นี่เขาก็ทำของเขาไปเรื่อยมีอะไรต่ออะไรใช่ไหมฮะ
ครับ อ่าอ่า
อืม
ครับ
ถ้าเกิดมันมีไนเตรตใส่ลงไปในนาข้าวน้ำขังหายไปเลยนะ
ครับ
หายกลายเป็นแก๊สไปเลย
ครับ
อืม
ก็ได้เสียเงินฟรี
อืมนี่คือต้นทุนนะอาจารย์
ถ้ามีถ้ามี นี่นี่ต้นทุนถ้ามีนะแต่บาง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 สูตรก็ไม่มีตอนนี้ทางทางผู้ค้าหรือธุรกิจปุ๋ยเนี่ยเขาต้องทำหลากหลาย
ครับ ครับ อืม ครับ
เพราะแล้วแต่ที่จะ serve need ของเกษตรกรว่าจะมาสูตรนี้สูตร
อ่าครับครับ
อ่าอ่าอ่า
นี้สูตรนี้ เชื่อไหมในประเทศไทยเนี่ยมีปุ๋ยสูตรสำเร็จรูปในขายตั้งเกือบแปดร้อยสูตร
เอาเลยฮะโอ้
แล้วเกษตรกรจะรู้ไหมว่าเขาจะใช้สูตรไหนเขาไม่รู้
ครับว่า อืม
ทำให้เขาเกิดความสับสนมากมายเลยตอนนี้ถ้าเกิดเขามีการตรวจวิเคราะห์ดิน
ครับ ครับ
แล้วบอกว่าแม่ปุ๋ยตัวนี้ตัวนี้มาหาท่านนายกสมาคม
ครับ อืม
ขอแค่นี้แค่นี้ทางนี้ supply จบ
อืม อืม ในฐานะคุณทวีศักดิ์เป็นนายกสมาคม ควบคุมเพราะว่ามีสมาชิกที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยเ
อ่า
ครับ
ป็นร้อยๆ
ครับ
ทางสมาคมก็มีกฎระเบียบยังไงในควบคุมผู้ประกอบการเนี่ยให้ผลิต อย่าให้ผลิตปุ๋ยปลอมหรือปุ๋ยด้อยมาตรฐานให้กับเกษตรกร
ผมขอเสริมอาจารย์นิดหนึ่งเมื่อกี้ที่ว่าเราผสมจากกันปุ๋ยปลอมได้ก็คือหนึ่ง
ครับ อืม
คนที่ผสมคือคนใช้เกษตรกรคงไม่มีใครโกงตัวเขาเอง
ครับ อ่า
อืมอืมอืม
แน่นอนนี่ชัดเจนว่า
อ่า
อืมอืม
ปุ๋ยปลอมจะไม่เกิดขึ้นตัวนี้
ครับ
ถ้าเขาไปผสมเอง
อืม
ครับ
นะฮะเขาสบายใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ทีนี้ของสมาคมเองในการป้องกันปุ๋ยปลอมเวลานี้ก็คือหนึ่งเรามีกฎเกณฑ์สิบกว่าข้อในสมาคมว่า
อืม
ถ้าเราตรวจสอบในพื้นที่ได้เรามีอนุกรรมการเข้าไปตรวจสอบว่าอ่าเราวัดผลจากผลต่างของราคาก่อนถ้า
ครับ
สมาชิกนี้เราพูดถึงในสมาชิกสมาคมนะนอกเหนือเราไม่สามารถควบคุมได้
ฮะ
อืม
ครับ
เป็นเป็นฝ่ายของภาครัฐ
อืม
เพราะในสมาชิกสมาคมถ้าบริษัทใดที่ขายปุ๋ยถูก ต่ำกว่าห้าร้อยหรือพันเราในดุลพินิจแล้ว เราจะต้องส่งคณะกรรมการไปเก็บปุ๋ยตรงนั้นมาวิ
สันนิษฐานไว้ก่อนว่าน่าจะ
สันนิษฐานไว้ก่อนแล้วไปเก็บมาก่อน
อืม
มาวิเคราะห์ดูว่าโอเคใช่ไหมเมื่อวิเคราะห์ออกมาแล้วผลยังไงตรงนี้เราก็ติดตามว่าแหล่งที่มาที่ไปแม่ปุ๋ยก็มาจากไหนเขาซื้อได้ถูก
อืม
อืม
จริงไหม
โอ้นี่สมาคม
ครับ
ลึกขนาดนั้นเลยใช่ไหม
เข้มลึกมากฮะ
ครับอืม
แต่ถ้าต่ำกว่ามาตรฐานเจตนาปุ๋ยปลอมไอ้นี่คือเรายื่นหนังสือทันทีหมดสภาพสมาชิกของสมาคมนี่กฎ
อืม
อืม
เกณฑ์เราแน่นมาก
อืม
เพราะเราเราต้องการตรงนี้แข็งแกร่งมาก
ที่ผ่านมา มีเยอะไหม
ที่สมาคม
บริษัทแบบนี้ครับสมาคมครับ
ในสมาคมเดี๋ยวนี้ผมกล้าการันตีไม่มีเลย
ครับอืม
เพราะโดนข้อโดนกฎเกณฑ์ครับ
เอ๊ะท่านนายกฮะอย่างนั้นก็ต้องมีใบ
อืม
คล้ายๆเป็นการันตีให้ร้าน
อ่าผม
คิว
ค้าใช่ไหม
ผมกำลังจะถามพอดี
ฮะตัวคิว
ครับ
อาจารย์ครับครับ
ตัวคิวถึงนี้ก็ทางกรมวิชาการเขากำลังประชุมผมก็เป็นกรรมการอยู่ด้วยประชุมตัวคิวออกมาแล้วเป็นร้านค้า
ครับ ฮะ
ครับ
ผมก็เสนออีกเรื่องว่าต้องเป็นตัวคิวของโรงงาน
ครับ
เมื่อคิวโรงงานพบในสมาคมและได้คิวมาเรามีกฎเกณฑ์ควบคุมสมาชิกทั้งหมดเราจึงให้คิวตัวนี้เป็นติดที่กระสอบได้
อืม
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 ใช่ไหมฮะว่าในกฎเกณฑ์ที่
ครับ
ทางกรมวิชาการให้มากี่ข้อคุณต้องปฏิบัติได้ไหมถ้าปฏิบัติได้แล้วเราตรวจสอบได้มีคณะกรรมการตรวจสอบผ่าน
ครับ ไอตัวคิวไปเลยอ่า
เราให้ตัวคิวเพราะฉะนั้นตัวคิวสองตัวไปชนกัน
อืม
ระหว่างร้านค้ากับโรงงานชนกันเมื่อไหร่เมื่อนั้นคุณภาพร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อืมอืมอืม
ถ้าเกษตรกรจะซื้อขึ้นมาเนี่ยท่านนายกคิดว่าจะแนะนำไหมว่าให้รวมกลุ่มไหมในรูปแบบของสหกรณ์หรือเปล่า
เกษตร ครับ เกษตรกรผมคิดว่าถ้าจะซื้ออาจจะต้องรวมกลุ่มให้ได้สักคันรถ
อืม
อืม
เพื่อความสะดวก
ครับ
หรือถ้าเป็นรถเล็กปิกอัพก็ตันสองตันอย่างนี้ก็ไปผสม
อืม
ครับ
อาจจะในช่วงแรกอาจจะเหนื่อยหรือลำบากหน่อย
ครับ
แต่ถ้าทางอาจารย์สามารถผลักดันที่ผมมองเห็นตัวสำคัญคือแลบ แลบของที่จะวิเคราะห์ดิน
อืม
เพราะ
อืม
อืม
เราไม่อย่าว่าเกษตรกรนักวิชาการยังมองไม่ออกว่าดินตรงนี้ขาดอะไร
ครับครับ
มันไม่มีทางเลยใช่ไหมเพราะเกษตรกรก็ไม่มีทางแต่เกษตรกรทำไงเข้าห้องแลบอย่างเดียวเห็นป๊อกอ่อนนี่ขาดควรจะตัวนี้สูงตัวนี้ต่ำ
อืม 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 อืม
เพราะฉะนั้นพืชได้อาหารที่สมบูรณ์แบบ
ครับ
ผลผลิตออกมาก็สมบูรณ์แบบ
อืม
คุณภาพผลผลิตก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นี่เราจะไปแข่งขันกับเขาได้
ใช่
ครับ
และต้นทุนลดแน่นอน
อืมอืม
ตอนนี้เรามีข้อตกลงเขตการค้าเสรีอาเซียน
นั่นน่ะสิครับอาจารย์
ครับครับครับ
ที่จะเริ่มปีห้าแปด
ครับ
เราจะเตรียมเกษตรกรไทยยังไงให้สู้กับเขาได้
ครับ
นั่นนะอาจารย์
เพราะตอนนี้เราขายข้าวแพงกว่าเวียดนามแล้วนะ
อืม ครับ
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 ในตลาดโลก
ครับ
อืมอืม
แล้วพอพอมันเป็น
เพราะว่า
free trade ขึ้นมาเนี่ยจะยุ่งกันใหญ่
ครับ
อืม
เพราะต้นทุนเราสูง
ครับ
ต้นทุนเราสูง
ในจำนวนต้นทุนสูงคือก็ปุ๋ยนี่แหละส่วนหนึ่งครับ
ปุ๋ยนี่แหละใช่ใช่
ปุ๋ยนี่แหละ อ่า
ครับอาจารย์ไอ้ต้นทุนที่ว่าแพงกว่า เวียดนามหรือกว่าชาวบ้านเนี่ยปุ๋ยก็ก็เป็นตัวหนึ่งที่ให้ต้นทุนสูงใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ คือคนส่วนใหญ่จะไม่เห็นถึงความสำคัญของปุ๋ย
ครับ
ครับ
คิดว่าปัญหาโรคแมลงนั้นมีมากกว่า เพราะว่าการใส่ปุ๋ยผิดผิดถูกถูกมันไม่ทำให้พืชตายทันทีแต่ว่ามันไปก่อให้เกิดโรค
อืม ครับ อืม
ตามมาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่แม้แต่เกษตรกรเองก็จะสนใจเรื่องโรคแมลงมากกว่า
อืม อืม
โรคแมลง
แต่
ฉะนั้น
มากกว่า
จริงๆแล้วปุ๋ยเนี่ยเป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดโรคแมลงได้ถ้าใช้ผิด
อืม อืมที่เราไปซื้อยาฆ่าแมลง
นะคะ
อย่างนู้น อย่างนี้นะที่มาฉีดเรียบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นแก้เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุอืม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 
ปลายเหตุปลายเหตุใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ นะคะ และอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะ
ครับ
ให้ทางนายกสมาคมพูดก็คือเรื่อง
ที่
โรงงานปุ๋ยโรงงานผลิตปุ๋ย
โรงงานปุ๋ยที่มาคือท่านท่านนายกครับตอนนี้เนี่ย การผลิตปุ๋ยวัตถุดิบการผลิตปุ๋ยเนี่ย
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ปุ๋ยแพงเนี่ย
ครับ
และส่วนใหญ่แม่ปุ๋ยจะนำเข้ามาทั้งหมดเนี่ย
ครับถูกต้อง
ปัญหาตรงนี้เราจะแก้ได้ไงครับท่าน
คือคือตรงนี้ผมคิดว่าหลังจากนี้รัฐบาลจะต้องตื่นตัวในเรื่องของวัตถุดิบแล้ว
ครับ
เพราะวัตถุดิบเป็นสิ่งที่สำคัญในการลดต้นทุน
ฮะ
นะฮะไม่ใช่ว่าลักษณะว่าพอปุ๋ยแพงให้เกษตรกรลดอัตราการใส่อย่างนี้ก็ไม่
ฮะ
อืมยัง
ถูกแล้ว
ครับ
ก็ครับครับครับ
เพราะเหมือนมันลดคุณภาพในตัวสินค้าเกษตรออกมาก็ไม่ได้ราคาเหมือนเดิม
อืม
ครับ
อืม
เพราะสิ่งที่สำคัญตอนนี้อย่างเวียดนามซึ่งเป็นคู่แข่งเราที่น่าห่วง
ครับ
นะฮะเขามีวัตถุดิบ เอ็น พี เค ตอนนี้ก็ผลิตยูเรียได้เองแล้ว
ครับ
นะตัว P เขาก็มีเพราะค่าเฟดเขาไม่ต้องเสียแน่นอน
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะเขาถูกกว่าเราและต้นทุนเพราะก็สามารถที่จะใส่ปุ๋ยตามพืชต้องการได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อืมแต่ของเรานี่ยังนำเข้าอยู่
ถูกไหมฮะ ฮะแต่ของเราถ้าใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าไปต้นทุนสูงแล้วเพราะเรานำเข้ามาสามตัว
ครับ อืม
เอ็น พี เค สามตัวนำเข้าหมดอยู่ดีคืนดีเกิด
อืม อืม
ทางยุโรปหรือเวลานี้
ครับ
จีน
ครับ
ไม่ต้องการให้ปุ๋ยออกมาขึ้นกำแพงภาษีไว้
อืม
จบเลยนะ
ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เราตายลูกเดียว
อืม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 
อ่า
ครับนั่นคือมหันตภัยเกิดมาจากปุ๋ยนะครับที่ทำให้เราเสียหายจำนวนมหาศาลในแต่ละปีนะครับ วันนี้เวลาของเราก็หมดพอดีเลยนะครับขอขอบคุณท่านนายก และท่านอาจารย์นะครับขอบคุณมากครับ
ดีครับ
และ ช่วงต่อไปนะครับเราจะมาพบกับ รวยด้วยมือวันนี้เราจะไปดูการทำส้มตำทำให้ร้านร่ำรวยได้นะครับมีส้มตำสารพัดชนิดโดยเฉพาะส้มตำกรอบสักครู่ครับ